วิชาภาษาไทยค่ะ รหัสทหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ เรื่องการคัดลายมือ ครูผู้สอน นางสาวจันทการสุขใส โรงเรียนวัดพิบูลสารธรรม การคัดลายมือ คือการเขียนตัวอักษรตัวบรรจงให้ถูกต้อง สวยงามและอ่านง่าย มีทั้งคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดและครึ่งบรรทัด ดังตัวอย่างรูปภาพข้างล่างนะคะ ตัวอย่างรูปภาพข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ประโยชน์ของการคัดลายมือ หนึ่ง เพื่อให้เห็นประโยชน์ของการคัดที่นำไปสู่การใช้ประโยชน์ในการเขียน สอง เพื่อให้รู้จักการสังเกตการวิเคราะห์ตัวหนังสือ คัดได้สวย เกิดความภาคภูมิใจ สาม เพื่อฝึกการคัดสู่การเขียนคล่อง และนำการเขียนสู่การสื่อความคิดความต้องการของตนเอง สี่ เพื่อฝึกความมีสมาธิให้ยาวนาน เสริมสร้างลักษณะนิสัยในการปฏิบัติงานให้เรียบร้อยเสมอต้นเสมอปลาย ห้า เพื่อฝึกวินัยในตนเอง โดยมุ่งทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย มีความสุขุมรอบคอบ วิธีการคัดลายมือ นั่งตัวตรงไม่เกร็งตัว จับดินสอหรือปากกาให้ถูกแบบใช้นิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเป็นหลัก จับดินสอประมาณหนึ่งนิ้ว และให้ปลายดินสอเอียงมาทางผู้คัดลายมือ ลากน้ำหนักของเส้นตัวอักษรสม่ำเสมอ ไม่มีเส้นซ้ำซ้อนกัน เขียนตัวอักษรถูกต้องตามรูปแบบ หัวอักษรไม่บอด วางสระวรรณยุกต์ถูกตำแหน่ง เขียนตัวอักษรขนาดเท่ากัน ตัวอักษรตรง ไม่เอน เขียนตัวอักษรให้จรดเส้นบรรทัดบนและล่าง ในกรณีที่คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัด เขียนเว้นวรรคตัวอักษร ช่องไฟให้เท่ากัน คัดข้อความถูกต้อง และไม่ฉีกคำระหว่างบรรทัด รักษาความสะอาดไม่มีรอยลบ ขูด ขีด ฆ่า คัดเสร็จทันเวลาหากมีเวลากำหนด ตัวอย่างการคัดลายมือนะคะ นี่จะเป็นตัวอย่างของการคัดลายมือตามตัวอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จะมีทั้งพยัญชนะ สระ และตัวเลข ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะมีใบงานให้นักเรียนนะคะ ได้ไปฝึกทำนะคะสำหรับการคัดลายมือนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะนักเรียน